มันซุกซุกทุกคน ปิ้งไก่กับแพงตอนนี้ขึ้นมาแสนเจ็ดเลยไงสุด ตัวน้อยอ่ะแสนแสนสามแสนห้า เจ็ดแปดสิบบ่มีแล้วมีแต่ตัวละแสน ทานกันเนาะทานอ่อนพวก ขายดีบ่มันนี่ฮะ
ได้ขายอยู่ธรรมดา
ฮะ แขกบ่หลาย
แม่น บ่หลายปานใด
หรือว่าขายหลาย ซื้อหอยหลายร้อย
ยังบ่ฮอดดอก
ฮะ
<laughs> ยังบ่ฮอด
ครับขายดีบ่ อ่ะ มึงคือซื้อหลายแท้ เออเออเออ
บ่คือมื้อนั้น มื้อนั้นขายดีแรงมื้อนั้น
บ่คืนนี่ก็บ่อุ้ย
ที่บัวพ่อบอก
โอ้ยไปเอาไปดมกินมาสี่บัว
สิเอาไปเฮ็ดหยังหลายแต่ไปตู้
ต้มน้ำหวานนะ
เอาแต่ได้ไปไว้แต่ในตู้บ่ได้กินเชื่อ
เออบไดกินมื้อน่ะบไดกินมื้อนี้กินแน่นอนสิปอกเลยกินน้ำหวานปอกกูเลยแม่อินนี่ เออปอกโลดล้างมือแล้วก็ปอกว่าเป็นหยังดอก ล้างมือแล้วก็ปอกเท่าไหร่มาเอาเด้อ ฮะ
เออแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งเด้อ
น้ำเอาบ่เอาน้ำในบ่ตุกหนึ่ง
อ่าอาหารนี่นี่แหละมีอยู่ห้าพัน ตอนแรกก็ขายดีได้ทุกคนคนกับมันแบบว่าฮะเจ้าหยัง ข้าวเอาเท่าใด อันนี้สามพันฮะ
ตอนนี้ห้าพันตัวนี้
พันหาพันตัวนี้เนาะ
ไหลแสนแสนเศร้าตัวใหญ่แต่แสนห้า เอาข่าวจะสาวพัน
เป็นไก่กับเมื่อกี้นี่ย่านบอลนั่นไก่ไก่สมดแล้วทุกคนเอาตัวใดบอ ก็ยังเหลือ เก้าโตสิบโตเนาะจากสิบหกสิบเจ็ดเอายังไง พี่ไก่บ่แม่
นี่อะไร
มันมีแสนซาวกับแสนห้า
อันนี้
ตัวนี้ ตัวนี้แสนหนึ่ง
ร้อยแสนสาวอ่ะ
ตอนนั่นแหละ
อันนี้
โดยโดย
เออเอาเอาเชิญ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหอยก่อน โอ้ยโอ้ยโทษเป็นมาพอซื้อยังเกาะ
สมทราย
พี่พอสมชายนะนี่พอสี่เด้อเด้อ
สีทรายก็ได้สมทราย สีทราย
สื่อทรายเนาะ
ทุกต่อมีเด้อเอิ้นสีทราย
เด้อเด้อเด้อ
ไปใช้เลขสมหน่อย
คนมาจากแคนาดาเนาะ มาหลายคนบ่ สบายดีตึ๊บตึ๊บ ไม่อยากเห็นหน้ากินเนี่ยอ๋อ
สมทรายสมเล็กสมวง
มาเลยจักมือเลย
มาเลยเกือบสิบปีเลย
อืม
ไปลงไปปักเซกลับมา
ไปเที่ยวไซแต่ปักเซ
ไปเที่ยวหลายวันเลยปักเซน้ำตกไปหมดแหละ
อ๋อ
อ่าโอเคไปเด้อ
โอเคขอบใจหลายพอที่มานั่นโดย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 
โอเคโอเค ก็เจอหลาดถือไว้
โดยโดยโดย เป็นหมู่กับทับพ่อเนาะทุกคนเจ๊ขาวก็อยู่หน้าห้างนี่แหละ ย่างไก่คือเก่า
ไปลูกกินเตี้ย
เอาเอายังเกาะ เพราะเราเราอย่าง บ่ได้เอาลง
แล้วก็เท่าเราจะเลย เอาสามสี่อัน ชักไว้เผื่อไว้
คือได้ไกลไปไกลมาก็อุดหนุนเด้อทุกคนนะว่าย่างกายเฝ้าห้านเมื่อวานบ่ได้สบายบ่ได้ออกมาห้านเมิดเมิดทุกคน มีแต่น้องสาวมาขาย ฟังนี่กันเนาะ ก็สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนมื้อนี้สิค้ากระเป๋าห้านแล้วทุกคนเลยสิพาไปเบิ่งเขาจะขายมักตาลมาอีกแล้วมาอีกแล้วมักตาลทุกคนเนาะ เฮ้ยมันนี่ขึ้นเรือหลายแท้ บะ มันนี่ขึ้นเรือหลายแท้ ฮะ ในใส่หมากแต่นะคือกูเมื่อนั้นกูไม่ได้กินทับกูลืม เอาใหม่เด้อมันนี่เอาใหม่เด้อนี่ทุกคน
หน่อย
ผ่าแล้วก็เป็นประมาณนี้นี่
อืม
จักตาจักตาสาวพัน
เจ็ดตาพี่น้อง
เจ็ดตาเนาะหมากตาใหญ่เด้
อืมกับตาน้อยกับแปด
คันตาน้อยกับแปดหรือเก้าคันตาแบบนี้กับประมาณแปดหรือเก้าเนาะอ่อนๆเด้อของเจ้านี่ทุกคนชื่อหน้าแล้วไหว้พุนิพาเนาะ
อืม
พุนิพาพุนิขายเอาเอากุ๊บออกดีกว่าผู้ขายจ้ะ พันพิแตนเนี่ยซื่อๆ นี่ทุกคน ไม่อยากสู้คือบ่มาขายเครื่องบ่อีกกะติกะดำ น้ำบักตาล น้ำตาลเนาะ
หาแล้ว
แบบอันนี้เขาจะขายสาวพันนะ ตัวน้อยนี่สิบพันแต่ว่าของขายของแม่มึงบ่ บ่แม่นตัวน้อยสาวพันหรือสิบพันตัวนี้
ตัวน้อยตัวละสิบตัวใหญ่ตัวละเก้า
อืม เออ นี่บัก
เออ
นี่บักง่ายๆ
เออน้ำตาลก้อน
เขาเจ้าหู้วิธีเวลาหมากไปบอกแก่หมากได้แก่เนาะ เพราะว่าเจ๊ค้าเขายิวห้านจึงมาสิพาไปอัปเดต โตเขาเจ้าเห็ดเทือนใหม่เห็ดบ่แม่นเห็ดเทือนใหม่เห็ดหังลิ้นออกมานะ ดำ อ่ะ โนก็ได้ ตักมันแห้งก่อนมันยังบอลน่ะจะพาพริกให้มันแห้งแห้งทั่วนะก่อน เวลาพริกต้องพริกยับเข้ามาใกล้ๆเห็นป่ะ มันซุกๆทุกคน ปิ้งไก่กับแพงตอนนี้ขึ้นมาแสนเกตเลยใหญ่สุด ตัวน้อยอ่ะแสนแสนสามแสนห้า เจ็ดแปดสิบบ่มีแล้วมีแต่ตัวละแสน ทานกันเนาะทานอ่อนพวก ขายดีบ่มันนี่ฮะ
ได้ขายอยู่ธรรมดา
ฮะ แขกบ่หลายหรือว่าขายหลาย
แม่นบ่หลายปานใด
สี่หอยหลายร้อย
ยังบ่ฮอดดอก
ฮะ
<laughs> ยังบ่ฮอด
ครับขายดีบ่ อ่ะ มึงคือซื้อหลายแท้ เออเออเออ
บ่คือมื้อนั้นมื้อนั้นขายดีแรงมื้อนั้น
บ่เมื่อคืนนี่ก็ขายดีไปเลย
ก็ดีอยู่
พลาดบ่อยากแห้งทุกคนเนาะมันก็เลยแบบว่าบ่อยากทั่วต้องเฮ็ดทานให้มันเสมอมันจังนะ เดี๋ยวมาจะพาไปเบิ่งว่าเขาจะเฮ็ดอะไรทางลิ้นเฮือนจีขาพอดไซเลยหลายมื้อก็สิรีวิวเฮือนให้เบิ่งเนาะทุกคน ก็โอ๊ยอะไรหล่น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  ก็ประมาณนี้ หากยังบ่สุก มันแห้งอยู่มันหักบนซุกนะทุกคนเนาะกับประมาณนี้แหละมาเบิ่งใกล้ๆเนี่ยมันแบบว่า มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆ นะ ขายดีแห้งนะสะออนเนาะ
เออ
มีเจ้าเดียวมันละขายซ้ำสิขายเนาะ ผู้อื่นเขาไม่ได้ขายบ่หรือว่ามึงมึงผูกขาดมึงซื้อลิขสิทธิ์เลยบ่ ฮะ
บ่แล้ว
บัดตัวดำๆมันคือสีแซ่บบักทานยังนะฮะตัวนี้เห็นไหม บ่
การรอ
ตัวนี้กูยังบ่แซ่บเดเมนบงตันงัวฮะ
การงัวได้เอง
เออ
แต่ว่าบ่แซ่บสิพาตัวดำไหมอ่ะบอก
มันคือ เปลี่ยนตัวดำเดี๋ยวบ่เบิ่งหันกูเบิ่งมันฮะ
ตัวดำที่เบิดเวลาแหละ
บ่หมดเวลาอย่างมึงจะมาหมดเวลาเดี๋ยวเอามาไปยอมมา ไปกูจังแพงไว้
เบิดเวลาแล้ว
บ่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 
เพิ่นเวลาก็ให้ลาวแล้วนะ
เอาเลยแหละมันกุด
มันแก่
ฮะ มันแก่ได้เลย
ต้องเอามาเสื้อก่อยนี้
เออ
น้าผ้าหัวมันนี่ให้เราได้ดอกหัวมัน
เออผ้าลองหมากหนึ่งลองหมากหนึ่งเขาไม่ได้หรอกยาดอก
นี่นะหัวมันเอาหัวมัน
อืมมาบังคับมาบังคับเขาจะผ่าทุกคน
มาเดียวแล้วตัวนี้
เออหมากเดียวก็หมากเดียว
เขาเป็นไร่โซดนี่แล้วเขาจังเบิ่งอยู่บ้านอยู่นี่กับผู้เดียว
ฮะ บาดจังไรก็บาด เขาไล่สดแล้วเป็นยัง
อยู่บ้านเลยที่ว่าผู้เดียวผู้เดียวแล้ว
เจ๊ขาวไร่สดเจ๊
เขาเขาบ่ฮู้ดอกเพราะว่ากูประจานมึงอยู่เลยว่าจานเพราะว่าเศรษฐีบ้านน้ำพุเดี๋ยวนี้ฮะจุเจ้าขายมักตาลก็ขายดีดี จากปกติขายได้มือละล้านเนาะสมัยก่อนเนาะ ห้าล้านสิบล้านช่วงมือผ่าครับป้าที่เธอ ซับช่างเนาะมือนี้มันเห็ดยังให้มึงกินแน่
มากินได้กว่าหน่อยบ่ได้กินว่านิดหน่อยมากินได้กว่า
ฮะ
อันนี้กินครับ
เออเออกระพามาก่อนพามาก่อนมันได้ตั้งใจก่อนไม่ได้ตั้งใจเลยอยากกินเอ็มดอกเอ็มร้อยเนาะ บรรยากาศหน้าห้างเจ้ขาวเพิ่นขายอยู่หน้าข้างๆหน้าห้างนี่แหละ อันนี้เพิ่นเอามักตาลงัวเนาะอันนี้มักตาลควายบ่หรือมักตาลหยัง
เออตัดกล้วยแหละในบ้านเออ
อย่าว่าได้ค่ะสิมาลง
ฮะ
ตัดกล้วย
มักตาลควายบางกกมันก็แซ่บแบบ กกเคลื่อนซูนะแบบตัวมึงเคยเอามากูกินเลยเลยฮะ
เออ
นั่นจานงัวน่ะ
นะบ่แม่น
จานงัวน่ะ
มักตาลเนี่ยมันจะเป็นแดงๆเนาะ
หลังบ้านเกินจานข้าวเจ้ามันคือกันนะ
เออ มันหวานในน้ำมันก็หวานหวานทุกคนในไซส์ได้แล้วกูฮะ
เอ๊ะ
ได้จากบัว
แดงจะหาเลือกเบิ่งก่อน
สิพ่อ สิพ่อเฮ็ดน้ำหวานอยู่บ่อุ้ย
ตีบัวพ่อบอก
ไว้ไปเอาไปดมกินบะสี่บัว
จะเอาไปเฮ็ดหยังหลายแต่ไปตู้
ต้มน้ำหวานนะ
เอาแต่ไรไปไว้แต่ในตู้บริกินเพื่อ
เออบไดกินมื้อน่ะบไดกินมื้อนี้กินแน่นอนสิปอกเลยกินน้ำหวานปอกกูเลยแม่อินนี่ เออปอกโลดล้างมือแล้วก็ปอกว่าเป็นหยังดอก ล้างมือแล้วก็ปอกเท่าไหร่มาเอาเด้อ สิไปหาโฆษณาขายปิ้งไก่ต่อกัน โฆษณาขายปิ้งไก่ต่อ ไอ้ดำมันขึ้นมาเลย ฮะ มีโหลดสองไป ไกลไปไกลมาก็มาอุดหนุนแน่ทุกคนนะ ปิ้งไก่แซ่บๆสูตรสูตรเจ้าของห้านเองเนาะ เจ้าของห้านว่าแซ่บคนอื่นบ่แซ่บบ่ฮู้แต่เจ้าของห้านแซ่บนะ มันมีหลายราคาต่ำสุดตอนนี้แสนหนึ่งนะทุกคนนะก็ประมาณนี้ ฟังนี่มาแต่สวรรค์ ไปห้านเจ๊ขาวกับป้ายนี่ ฟังนี่มาแต่เวียงจันทน์นะติดคิวรถ คันมาแต่เวียงจันทน์คันมาแต่เวียงจันทน์อยู่ซ้ายมือนะ ตอนนี้แขกคนยังโบหลายจะมาสิป้าพาเขาไปเบิ่งเฮือนเนาะว่าเขาจะเฮ็ดหอดไซแล้ว รับคำนะทุกคนนะบรรยากาศสบายดีพอวัน
สบายดีพี่น้อง
อืมมื้อนี้ลมยังผัดมาลมเพ
โอ้ยมาถาม
<laughs> เพิ่นเอาเสื่อมาส่งทุกคนเพิ่นก็เลยมาแวะเล่นน้ำ
มาถามข่าวบ่สบาย
หนาวแฮงบ่
ตัวใหญ่
เบิ่งหนาวหนาวเนาะ
ต่อมาเลยแฟนสาว
เป็นบ่สบายเลยมาถามข่าวเพิ่น
อ่า
เนี่ย
สองอันนี้ขอเอาลงเลยฮะ
ขายดีตลอดเนาะ
ขายดีไหมช่วงแรกขายดีแต่เป็นแบบนี้แหละ
เออ
ลูกสาวทอดเขาหา
ตอนเช้าหาวะ ถ่ายไปน้ำถ่ายถ่ายนี่ไปน้ำทุกคน เพื่อนนั่นยังก็อ่ะ ใส่หาพันไปเรื่อยๆก็
น้ำดื่มตุกไงบอก
น้ำเติมตุกหน่อยตุกใหญ่
ไง
ใหญ่สิบ
อันนี้ห้าพันเห็นแบบแบบอยู่ใส่มีว่าโบมี ฮะ
เออแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งเด้อ
น้ำเอาบ่เอาน้ำในบ่ตุกหนึ่ง
อ่าอาหารนี่นี่แหละมีอยู่ห้าพัน
อ่ะ
ตอนแรกก็ขายดีได้ทุกคนเพิ่นก็มาแบบว่าฮะเจ้าหยัง ข้าวเอาเท่าใด อันนี้สามพันฮะ
ต้นนี้ห้าพันตัวนี้
ทอนหาพันตัวนี้เนาะ
ตัวไหนแสน แสนเศร้าตัวใหญ่แต่แสนห้า เอาข่าวจะสาวพัน
เป็นไก่กับเมื่อกี้นี่ย่านบอนั่นไก่ไก่สมดแล้วทุกคนเอาตัวใดบอ ก็ยังเหลือ เก้าโตสิบโตเนาะจากสิบหกสิบเจ็ดเอายังบ่ไอ้ ปีไก่บ่แม่
นี่คืออะไร
มันมีแสนซาวกับแสนห้า
อันนี้
ตัวนี้ ตัวนี้แสนหนึ่ง
ไรเสียงชาวอ่ะ
ตอนนั่นแหละ
อันนี้
โดยโดย
เออเอาเอาเชิญ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหอยก่อน โอ้ยโอ้ยโทษโทษ
ทอนเจ็ดสิบ
อ่าอ่า แต่คนละหลายตอนอ่ะเอาหอยเนี่ย แจ่วแจ่วแถม
เอามาอีกเอามาอีกห้าสิบพันทอนเจ็ดสิบ
อ่ะอืม อยู่เสร็จเลยอ่ะ
ผู้ชายแล้วกูเอาไปไกล
เด็กแป๊บหนึ่ง
ตำตำบักถั่วนะเด้อ
ตั้มมาถั่วปะโดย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  ก็เฮงรอบเด็กนะทุกคน เป็นแบบนี้คู่มือกับซีดีเลยนะซิปิ้งไว้จากซาวสามสิบโตนะแล้วก็ขายเมดแล้วก็ปิดประมาณสองทุ่มตื่นเช้าเขาก็ตื่นหกโมงนะเจ็ดโมงไปสิเนาะไอ้วัน
หนาวหนาวพี่น้องหนาว
หนาวสบะ
หนาวครับ
คันรถโดยสารมาแบบนี้แหละเพราะว่าคนกระลายแถวๆนี่
ใส่จุบันเอง
ใกล้สิเมดแล้วเอาลูกค้ารายใหญ่เลยเนี่ยลูกค้ารายใหญ่ คนบนาลูกค้ารายใหญ่เพิ่นหมุนอีกหนึ่งสองสามหมุนยิ้มเออแบบนั้นแหละ มันก็หมุนแล้วก็ยิ้มนะทุกคน ตอนนี้เหลือสี่โตจากเมื่อกี้นี่นะทุกคนกับใจเต้นตุ้มๆต่อมๆเนื้อย่านบ่เมิดจักหน่อยก็เมิดแหละทุกคน ป้าเพิ่นเขาบอกมาเหมานี่เนาะมาเหมานี่ก็ได้ทอนไทยก็
สิบพัน
อ่ะ ทอนสิบพัน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแบบแบบอยู่ เห็นแบบแบบอยู่นะทุกคนนะ เฮงเฮงแบบนี้เฮงกันพวันมาแหละคันพวันโมมาอาจจะบ่เฮงได้
แม่นแม่นแม่น
เมามอยซอยแปดเนาะ เอาแบบยกเครดิตให้น้อยหนึ่งแบบสิ เพิ่นกับกินไก่ถูกโต๊ะนะ สิห่อเมื่อจากโต๊ะมันนี่ห่านเหลือสี่โต๊ะพอดีห่อเลยเนาะ อุ้ยอยากขอเธอเอาเงินมาอยากได้เงินบ่ได้ รอบหน้าบ่เพื่อสิมานะสามปีมาเธอหนึ่ง บ่เดือนยังสองเดือนกว่าเลย บ่ได้บังคับแต่จะขู่เข็นลูกค้าให้เพิ่นซื้อซอย <laughs> นั่นจะกู มันก็มีคนจีนคนลาวคนไทยผู้นั้นคือกินผู้เดียววะ จะกินเป็นหมู่เราอยู่นะ จะกินเป็นหมู่ได้บะ เมียจะบ่ให้วะเลย คันเมียบ่ให้เลยสิไปกินน้ำ กินอย่างอื่นนะไม่ได้กินนั่นนะไม่ได้กินข้าวนะ วะโอ้ยแล้วว่ากินยังก็ได้ไปแต่อยากไปเด้ ได้ยังบ่ ขายเครื่องในลูก รถกันหลายได้ช่วงประมาณแปดโมงเก้าโมงแบบสินะทุกคนแป๊บเดียวลูกค้าเบิดเลยนะมามามาก็มาแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเนาะ
อืมคันขายทันกับขายทันแบบสิคือช่วงเช้ากันแหละช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงค่ำแบบสิ
กลับมาทางกระจบเลย
ถ้าบอกท่านจะจบก็คือแบบของเหลือเลยแหละเนาะ
เออนั่งหน่อยแซดมาสิไปหาพ่อ
ว่า มันบอกบอกบอกว่าบ่ได้ไปซะบอกสิ
แล้วแซดมาว่าตามเจ้ขาวแน่สิสิ
มันหนาวเดมันน่ะ
ไปหาเราสวรรค์เขตพี่น้องหนาวหนาวอยู่นี่
มันหนาวก็เลยเนาะก็ซื้อไม่ได้ไปแบบว่าทำสื่อเนาะไปกันทักซี่นั่นไปแป๊บเดียวกับมานะเพื่อสิขับรถไปไปกลับกับทุกคนประมาณเจ็ดสิบกิโลเพื่อไปหอดบ่อนทุกคนนะไปกลับนะเนาะ
แม่น แม่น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 
ก็ขายเครื่องกับประมาณนี้แหละแขกคนก็หายแป๊บเดียวเนี่ยก็หายปุ๊บไป
ยังอีกสุดหนึ่งที่รถ
การยังหมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้วอาจจะมีป่าปลายหน่อยหนึ่ง
แล้วก็แปดโมงแล้วก็บ่ได้
เออก็ประมาณนี้เลยเนาะทุกคนนะคลิปนี้ก็จะจบก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อติดตาม อี พี ต่อไปนะว่าเจ๊ขาวจะไปใส่เห็ดจังใดให้เบิ่งเพราะว่าแต่ละมือคอนเทนต์กับมันจักแน่ใดแหละเจ๊ขาวก็งงๆกับคอนเทนต์ตัวเอง
ได้เลยคือกันคือกัน
<laughs> เนาะ คำใดว่าสุภาพหรือว่าพูดแรงไปหรือว่าแนวใดบ่มากกับคอมเมนต์ค่ะมาตีเตียนได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
มาเพราะว่าพอเฮาบางเทื่อเฮาได้ว่า
ขอขอโทษขอโทษขออภัยนะมันได้ๆเนาะเฮาเฮากับ
เออ
บ่นี้กันเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันแนวใดมันแนวนั้นเฮาก็คิดว่าเฮาถึงเนาะบ๊ายบายสบายดีสบายดี
โอ้ยสบายดี